สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่กรุณาเข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามยินดีต้อนรับทุกท่านครับช่องนี้ผมนำเรื่องราวการฝึกใจตามแนวการแนะนำจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำเพราะว่าการแนะนำจากหลวงพ่อนั้นมันทำให้พวกเราเข้าใจกันได้ง่ายเมื่อเข้าใจง่ายเราก็จะไปสู่กระบวนการฝึก ปฏิบัติแบบง่ายๆแล้วเข้าถึงได้แบบง่ายๆแต่คำว่าง่ายนั้นก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่ไม่มีกำลังใจแต่ถ้ามีกำลังใจก็ไม่ยาก ในหลักสูตรของพระพุทธศาสนาการฝึกใจทั้งหมดแล้วเนี่ยจุดสูงสุดตามที่พุทธประสงค์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือให้ตัดกิเลส เป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพาน จะถึงหรือไม่ถึงจะปฏิบัติได้ระดับไหนนั้นก็ส่วนหนึ่ง ครับวันนี้ผมจะมาบอกว่าการปฏิบัติจิต นำจิตเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้าในพระพุทธศาสนาเรานั้น พระอริยเจ้ามีสำเร็จหลักสูตรสายวิชาอะไรกันบ้างแล้วแต่ละสายวิชานั้น มีความรู้อะไรกันบ้างก็มาเล่าให้ฟังแบบกระชับย่อๆนะครับเพื่อเป็น แนวทางตัวอย่างเผื่อท่านอยากจะปฏิบัติกัน ผมก็จะเริ่มไล่ตั้งแต่การฝึกใจก่อนยังไม่พูดสายวิชาการฝึกใจให้กำลังใจของเราเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแยกไว้ทั้งหมดสี่ขั้นของอารมณ์ด้วยกัน ก็คือขั้นแรกคือพระโสดาบันพระโสดาบันก็จะแยกเป็นสามระดับ ระดับต้นคือพระโสดาบันขั้นสัตตคตุงระดับกลางโกลังโกละระดับจิตที่ละเอียดก็คือเอกพิชี ขั้นที่สอง พระสกิทาคามี ขั้นที่สาม พระอนาคามีขั้นที่สี่พระอรหันต์ครับนี่คือระดับของอารมณ์จิตที่ปฏิบัติได้แล้วการที่จะปฏิบัติ ทำจิตให้ขึ้นสู่การเป็นพระอริยเจ้านั้นเขาทำกันอย่างไรโอเคครับในเรื่องของความดีทั้งหมดศีลสมาธิภาวนา ต้องทำอยู่แล้วไม่ต้องกล่าวถึงในที่นี้ผมจะละเอาไว้เพราะทุกท่านที่เข้ามาฟังนี้ มีความรู้อยู่แล้วและปฏิบัติกันมาโดยตลอดอยู่แล้วแต่มาพูดเพียงว่าในเรื่องของพระอริยเจ้ากับสายวิชาต่างๆเท่านั้น ก็คือเมื่อทำความดีทุกอย่างแล้วและปฏิบัติจิต เพื่อให้สู่การเป็นพระอริยเจ้าเขาปฏิบัติกันอย่างไร ผมจะพูดแบบโครงสร้างเลยก็คือการตัดสังโยชน์สังโยชน์นั้นมีสิบอย่าง ถ้าตัดสามอย่างได้แล้วมีใจปรารถนาพระนิพพานอันนี้กำลังใจของเราอยู่ในขั้นพระโสดาบัน แต่ขั้นต้นขั้นกลางขั้นละเอียดอันนี้ไม่เป็นไรทำไมต้องปฏิบัติจิตให้ได้สู่ขั้นพระโสดาบันเพราะว่าการปฏิบัติแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้ดวงจิตเราก้าวสู่การเป็นพระอรหันต์ได้ง่าย แล้วสามารถ หนีอบายภูมิได้ตลอดไปจนกว่าที่เราจะเข้าถึงพระนิพพานเรียกว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อย่างน้อยสุดเรามาเกิดเป็นคน มาเกิดเป็นคนเราก็ปฏิบัติจิตของเราต่อไป ชาติที่แล้วได้ขั้นไหนพอชาติใหม่มาปฏิบัติมันต่อยอดเลยกำลังใจมันสั่งสมมาทุกชาติทุกภพ ครับนี่คือการฝึกใจให้เป็นพระอริยเจ้าแล้วเมื่อได้ขั้นต้นพระโสดาบันแล้วคุณครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเขาไม่มาไต่ระดับ ตามแบบตำราที่บอกไว้ตำราที่บอกไว้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเขามีเป็นเหมือนเป็นตารางให้เราได้เทียบเคียงระดับของขั้นอารมณ์เท่านั้นเองส่วนใหญ่พอจับพระโสดาบันได้ปั๊บ เข้าไปนั่งตำแหน่งพระโสดาบันเขาเตรียมตีตั๋วต่อเป็นพระอรหันต์เลยง่ายที่สุดเพราะว่าอารมณ์ที่จะมานั่งในตำแหน่งพระโสดาบันได้เนี่ยอารมณ์กิเลสหนักๆเนี่ยมันถูกกำลาบทำลายจนจะหมดแล้ว เขาจับอย่างเดียวอารมณ์เล็กๆน้อยๆโดยใช้ปัญญามากขึ้นแล้วทีนี้ใช้แรงน้อยใช้ปัญญามากขึ้น ก็จับอารมณ์ของพระอรหันต์เลยแต่ก็ไม่แน่นักแต่ละคนเขาอาจจะมีการพัฒนาการด้านจิตใจสภาวะทางอารมณ์ที่ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันอาจจะค่อยๆพัฒนาไปทีละขั้นก็มีส่วนใหญ่แล้วพอได้พระโสดาบันปั๊บ ตีตั๋วเป็นพระอรหันต์เลยต่อจากพระโสดาบันก็เป็นพระสกิทาคามีพระสกิทาคามี อนาคามีสูงสุดก็การเป็นพระอรหันต์ครับทั้งหมดสี่ขั้นด้วยกัน การที่จะเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นได้ สามประการประการแรกเป็นตอนยังมีชีวิตอยู่ประการที่สองเป็นตอนสิ้นลมปุ๊บเป็นเลยประการที่สามหลังจากไปสู่ภพภูมิใหม่แล้วไปปฏิบัติต่อเป็นได้ นี่คือการเป็นพระอรหันต์แต่เงื่อนไขก็คือถ้าเราเป็นฆราวาสเรายังมีชีวิตอยู่เราปฏิบัติจิตเป็นพระอรหันต์นี้ เราจะไม่สามารถ ดำรงชีวิตอยู่ต่อได้จะต้องบวช จะไม่สามารถเป็นข้ามคืนได้พูดง่ายๆว่าสมมุติว่าผมเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย เป็นเย็นนี้ปั๊บคืนนี้ผมต้องตายไม่สามารถจะอยู่ข้ามคืนนี้ได้ จะต้องเข้านิพพานทันทีนี่คือเป็นกฎของจักรวาลที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ จะเป็นข้ามคืนไม่ได้คุณครูบาอาจารย์ท่านก็มาบอก แต่ถ้าบวชทัน ถ้าบวชเป็นพระสงฆ์ทัน ก็สามารถอยู่ต่อได้จนถึงอายุไขนั่นเองนี่คือการที่จะเป็นพระอรหันต์มันเป็นลักษณะแบบนี้ผมนำความจริงมาพูดคุยกับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมให้ได้ทราบข้อมูลความเป็นจริงเป็นแบบนี้ทีนี้พระอริยเจ้าในพระพุทธศาสนาเราเนี่ย เขาสำเร็จหลักสูตรอะไรกันมาบ้างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงวางหลักสูตรเอาไว้มีอะไรสายแรกคือสายสุขวิปัสสโก สายที่สองเตวิชโชสายที่สามชละพิญโยสายที่สี่ปฏิสัมพิทัปปโต ทั้งสี่สาย สายแรกสุขวิปัสสโกนั้นไม่มีคุณสมบัติความรู้พิเศษไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้ส่วนสายเตวิชโชเห็นได้สายชละพิญโยนี่ สามารถสื่อสารได้ด้วย เห็นได้ด้วย แต่ถอดกายในไปไม่ได้สายที่สี่สายปฏิสัมภิทัปปโตสายนี้เป็นสายที่มีฤทธิ์อภิญญา แสดงฤทธิ์ทั้งกายในกายนอกมีความฉลาดรอบรู้ครอบคลุมทุกสายวิชารวมไปถึงมโนมยิทธิมโนมยิทธินี้เป็นอภิญญาขนาดเล็กครอบคลุมสาย สองในวิชาสาม ก็คือสายเตวิชโชกับชลพิญโย จะ มาปะทะกับมโนมยิทธิเขาไม่ได้มโนมยิทธินี้เขาสามารถถอดกายในไปได้นั่งคุยกันอยู่ขณะนี้เขาก็สามารถที่จะ ถอดกายในออกไปไหนต่อไหนได้และสามารถสนทนาสื่อสารกับโลกทิพย์ต่างๆได้มโนมยิทธิเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า สายอภิญญาจิต อภิญญาจิตก็คือสายมโนมยิทธิกับสายปฏิสัมภิทายานนั่นเองครับนี่คือผมนำมาเล่าให้ฟังครอบคลุมทีนี้การปฏิบัติกิจสำคัญเลยก็คือการมุ่งทำจิตให้เป็นพระอริยเจ้าเรียนสายวิชาอะไรมาบ้างก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ความสามารถแต่ละพระอริยเจ้าก็จะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันอย่ามัวแต่ไปกราบคนที่มีฤทธิ์นะครับเราต้องดูด้วยว่าเขามีจริยาปฏิปทาเป็นอริยเจ้าหรือเปล่าเรากราบไหว้ตรงนี้เราก็ได้กุศลด้วยเขาเรียกว่าเนื้อนาบุญที่ดี ท่านอยากฟังอยากชมอยากทราบรายละเอียดอะไรในเกี่ยวกับสายวิชาทั้งสี่สายเนี่ย ถ้าอยากฟังอยากชมกันก็คอมเมนต์เข้ามาครับแล้วผมจะได้นำมาทำคลิปใหม่วันนี้ผมพูดแบบย่อๆ พระอริยเจ้าในพระพุทธศาสนา จบสายวิชาอะไรกันมาบ้างครับก็มาพูดกันเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมสวัสดีครับ